สวัสดีครับพี่ชาย โอ้พี่ชายทำอะไรครับเนี่ย
ครับ ผมมาร์กหน้าพี่แต่ว่าสัดส่วนใส่ผิดไปนิดนึง
นิดนิดจริงอะ โอ้ อันนี้ใช้ใช้อะไรไอ้กากกาแฟเหรอครับ
มันเป็น เอ่อผงขมิ้นครับ
โอ้ โหเหนียวไหมนะ
ทั้งหน้าเลยพี่ตอนเนี้ย ผสมไปแล้วว่าเสียดายของเลยเนาะมาร์กดีกว่า
ไหนๆก็ไหนๆนะ
ใช่เสียดายของพี่
โอ้โหนึกว่าเอาอะไรโอ้โหนึกว่าทำอะไรกับหน้าตัวเองมามันแวบแรก
น้องคนนั้นบอกว่า อ๋อน้องคนนั้นบอกว่าพี่เอาหน้าไปจุ่มขี้มาหรือเปล่า โอ้
โอ้ยแม่งไม่คิดว่า อัดคลิปแรกเนี่ยอัดคลิปว่าจะลองทำคอนเทนต์โอมิดูกูวันวันแรกกูก็ได้คอนเทนต์แล้ว
เนี่ยพี่โอ้ผมดังแน่เลยเนี่ย
โอ้ยตายแล้ว
เอ้ยพี่เป็นสตรีมเมอร์ปะเนี่ย
ไม่คิดว่าพี่เป็นสตรีมเมอร์
พี่หล่อพี่หล่อพี่เหล่าไงพี่มีไม้ด้วย
โอ้ยมาลูกเห็นพี่ผมจะติดตาม
พี่ติดตามเลย
เห็นพี่เขาดิ ว้าว
โชว์กล้ามหน่อยพี่โชว์กล้ามหน่อยแบบมัดๆเลย
เฮ้ยโชว์ดิโชว์ดิ โชว์ดิโชว์ดิ
นี่นักกล้ามเหมือนแคล
เมื่อกี้ดู พี่ดูเครียด
พี่เบ่งหน่อยครับเบ่งหน่อย ปอ
ตั้งพื้นอ่าลงตัวลงมา
ขอตั้งพื้นอ่าลงตัวลงมา
อ่า
อ่า แทงสอง
อ่า แทงสองไป
อะไรนะยังไง
ดันพื้นดันพื้นเลย
เอาหนึ่งอ่าดันพื้นดันพื้นเลยดันพื้น
เอาอย่างนี้เหรอ
เออ
อย่างนี้เหรอ
ใช่
เออดันพื้นใช่ เอาลงสุด
เดี๋ยวพี่ทำให้ดู
โอเคพี่ผมต้องเริ่มจากท่าที่พี่บอกก่อนใช่ไหม เริ่มอย่างนั้นก่อนนะ
ได้
เริ่มท่าพื้นฐานก่อนท่าง่ายก่อน
เริ่มท่าพื้นฐานก่อนท่าง่ายก่อน
โอเค ได้พี่ ผมจะลองเก็บเอาไว้ใช้ขอบคุณครับ
ตึงไหมพี่
พี่ชายเบรกกล้ามด้วย เบรกกล้ามดูกล้ามหน่อยพี่ โอ้ยเพิ่มจัด ยอดยอดพี่ยอด ไอ้นี่เป็นเกย์ โอ้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ อะไรวะ กูใส่แว่นกูก็โดนด่า